บัดดีตอนเช้า ยังไม่ตื่นน้องยังไม่ตื่น ดูบรรยากาศเช้านี้นะครับ ทะเลสวยมากน้ำเรียบกริบ โอ้มองไปฟ้ากับน้ำดูไม่ออกว่าแยกขอบเป็นตรงไหน พูดดังไม่ได้น้องยังไม่ตื่น บรรยากาศเป็นไงบ้าง น้ำขึ้นนะตอนนี้น้ำขึ้น น้ำเต็มฝั่ง ธรรมดาหาดทรายจะเห็นสีขาวกว้างกว่านี้นี่เป็นขอบเหลือนิดเดียว อันนี้ทิศตะวันออกนะครับพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อคืนลมมันมาทางทิศใต้ก็คือทิศนี้ หัวเรือไปทางนี้ตอนนี้ลมมันเป็นลมตะวันตกมาทำให้น้ำเรียบนะฮะไม่มีคลื่นเลย อีกสิบห้านาทีหกโมงพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ อ๋อเช้านี้ ไม่มีอะไรดีกว่ากาแฟนะ <laughs> เดี๋ยวรอน้องตื่นนิดนึง พูดดังไม่ได้ ได้ยินเสียงไก่ป่าไหมครับ อ่าผมได้ยินเสียงไก่ป่าที่อยู่บนเกาะนี้นะครับผมว่าที่เกาะนี้น่าจะมีไก่ป่าสัตว์ป่าก็เยอะอยู่นะ แต่น่าจะ เป็นสัตว์ป่าขนาดเล็กอะนะอย่างเช่นหมูป่าน่าจะมี มีปลามาเล่นข้างเรือตุ่มตำตุบตับเหมือนกันนะเมื่อคืนว่าเราเปิดไฟนอน เดินไปสำรวจหัวเรือหน่อย โอ้บรรยากาศเช้านี้สวยงามจริงๆบนตรงนี้มีเจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือเนี่ยเฝ้าระวังเรื่องเอ่อเต่าทะเลเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเกาะครามเป็นที่อนุบาลเต่าทะเล หมายถึงว่าเต่าขึ้นมาวางไข่นะครับที่ชายหาดเพราะฉะนั้น เขาจะไม่ให้ขึ้นฝั่ง นักท่องเที่ยวจะขึ้นไม่ได้เขาจะมีกล้องและมีเจ้าหน้าที่คอยเตือนคอยบอกอยู่ อ้าว มาแล้วครับ ระวังร้อนนะ อ่า สดชื่นนะครับทุกคนกาแฟนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่า
ยอดยอดว้าว นี่คือโลกของจอร์จทะเล ทะเลไทย สวยกว่าหลายประเทศในโลกนี้วู้วู้
ทะเลไทยสวยสุดไม่งั้นผมไม่มานอนสองคืนนะ <laughs> สองคืนสองวันไอ้สองคืนสองวันอ่า อ่ะกาแฟเย็นหมดแล้วมัวแต่โม้ไอ้จอร์ดเอ้ย หอมกุนไหมโอ้ <laughs> บรรยากาศดีเดี๋ยวเตรียมอาหารเช้าให้กินก่อนลงน้ำแป๊บหนึ่งนะใครบอกทะเลไม่มีภูเขาเนี่ย ผมเถียงตายเลยแหม ชอบเขาไปเที่ยวเขาทะเลก็มีนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเกาะจริงแต่บนเกาะเป็นภูเขาลูกซ้อนกันสี่ห้าลูกเห็นว่าสวยนะครับทำเล่นไปเนี่ยผมนอนตรงนี้ใกล้ฝั่งนี้ก็คือภูเขาดีๆนี่เองไก่ปลาขันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแหมเจอไอ้โต้งจอดตอกโอ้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  ไอ้โต้งจอดเสียงแหบเลยเว้ยอ่ากาแฟดีกว่า
ครับผมการแขวน
อ่าประดาน้ำผม ดูจากข้างบนเนี่ยหุ่นดีมากเลยเหมือนฝรั่งเลย นะแต่ขึ้นมาข้างบนเราก็ลาวๆไทยๆนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวก็ดำละ ปืนอยู่ใต้น้ำนี่ ดำไปเอาปืนนะครับ ปืนหล่นเมื่อวานตรงที่จอดเรือแล้วเราก็ ไม่ได้ดำเมื่อวานนี้ โหหายไปเลย มาแล้ว โชว์หน่อยโชว์ปืนหน่อย เย้ ได้มาแล้วครับ <laughs> โอเค แจ่มเลย มามามา อีกแล้วเนี่ย ช่วงที่รอผู้ช่วยไปดำน้ำผมก็ มาจอดเรือรออีกมุมหนึ่ง ตกปลาเล็กๆไปทำเหยื่อนะครับ ดูนี่ก็ได้ปลาอะไรมาจริงๆอยากได้ลูกปลาทูนะ แต่แถวนี้มันน่ามีแต่ทรายแดงนะครับ นี่ปลาอะไรเนี่ย โอ้ทรายแดงอีกแล้วครับ <laughs> ทรายแดงนี่เห็นยังครับ ทรายแดง มาดำน้ำแต่บางทีก็อดไม่ได้นะครับ บางทีผม <laughs> ชอบทั้งสองอย่างอะตกปลากับดำน้ำนะบางทีก็เนี่ยต้องหาปลาเหยื่อด้วย ได้ไปแล้วสามสี่ตัวละ ปลาเหยื่อครับแต่บางทีก็อาจจะเป็นเหยื่อเหยื่อผมก็ได้นะ แต่ทรายแดงตัวใหญ่ๆโอ้ ผ่าท้องตัดหัวขอดเกล็ดนะแช่น้ำปลาตากบนหลังคานะ <laughs> สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะตัวทอดอร่อยครับ นี่ปลาเหยื่อนะครับ เนี่ยครับทรายแดง อ่าทรายแดงซ้ายนี้ปลาเหยื่อนะครับ
<laughs> ตัวเล็กไม่ได้ใหญ่เหมือนกลางอ่าวนะครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว หาเหยื่อหาง่ายนะครับปลามันเล็กๆเนี่ยเอามาทำเหยื่อตกปลาใหญ่เดี๋ยวไปจอดดำน้ำอีกมุมหนึ่งมีมีหมายปลาใหญ่อยู่ใกล้ๆกันเราก็อาจจะทิ้งไว้เผื่อ <laughs> โชคดี นะครับ อ่า อะไรเอ่ยสายแดงเหมือนเดิมครับ สายสายทอดคนกินมากกว่าแดดเดียวอย่างเงี้ยนะเนี่ย <laughs> จอดเอาทุกอย่างเลยดำน้ำก็จะดำปลาก็จะตก มาดำน้ำก็ติดเบ็ดมาหน่อยนะครับ นะครับ เอชุดต้มยำหนึ่งรส
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้มยำก็ จะบรรเลงแล้ว ดูบรรยากาศก่อนสวยไหมครับ บรรยากาศทะเล ยามสายใกล้เที่ยง นะ สุดยอดจอร์จก็ขึ้นมาจากดำน้ำมาถึงก็ทำกับข้าวเลย หิว เมื่อเช้ากินอะไรนะคอนเฟลกไม่ค่อยอยู่ท้องอะไร <laughs> มันต้องข้าวนะคนไทยมันต้องกินข้าวฝรั่งก็เหมือนกันกินขนมปังข้าวขนมปังก็คือตัวเดียวกันนะขนมปังมาจากข้าวสาลีเรามันข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้านะฮะโอ้เดือดแล้วครับ อ๋อหอมละ อืมหอมสมุนไพร มีข่าตะไคร้มะกรูดแค่นี้ก็หอมแล้วนะ
เดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวรู้สึกแซ่บนะมาได้เดือดยังอ๋อเดือดแล้วเดือดแล้วต้องหรี่ไฟละ ปลาสักหนึ่งช้อนนะครับโอเค ทีนี้ก็จะเป็นมะนาวแล้วครับ อือหือโอ้มะนาวก็จะทุกทุกทาง โอ้ โอ้ลูกเลย ใส่ไปเลยครับ โอ้โห แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวรู้นี่ลงมาละ
ปุ้ง อ่ะรสชาติโอเคแล้วนะโอ้โหมีนักท่องเที่ยวมาแล้วครับ นี่ มาถึงก็เสียงลั่นเลยภาษาต่างประเทศผมฟังไม่รู้เรื่องจากยุโรปที่ประเทศไม่ติดทะเลเห็นทะเลเนี่ยเขากรี๊ดเลยนะ ลงน้ำแบบลืมแล้วว่าเฮ้ยตูมไปน้ำเข้าจมูก <laughs> ร้องไห้ก็มีนี่เอาชุดเรือยางมาเล่นด้วยโอ้โหนี่บริการดีนะเรือนี้เป็นเช่าเหมาลำมาจากไม่ไกลเนี่ยมาจากโอเชียนมารีนาเนี่ยแหละบริการพวกนี้ทำ contract มีออฟฟิศ เขาเรียก overseas อยู่ทั่วนะครับทั่วจะไปประเทศไหนเขามีซื้อตั๋วแล้วก็ไปเที่ยวผ่านไปประเทศนี้จากนี่อาจจะไป มาเลอาจจะไป
อินโดอาจจะไปฟิลิปปินส์แล้วแต่เขานะเป็นทางท่องเที่ยวเนี่ยดูเนี่ยฝรั่งดูแล้วสีผิวยุโรปทั้งนั้นนะขาวจั๊วะ นะ แต่นี่ดูมาเป็นครอบครัวนะมีเด็กมีอะไรมาด้วยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกอะว่ายุโรปเนี่ยตอนนี้หนาวเขาก็ต้องหนีหนาวมาเที่ยวพักผ่อนเป็นช่วงช่วงที่พักผ่อนนะเพราะฉะนั้นเราเป็นเมืองที่รับนักท่องเที่ยวก็ ต้อนรับกันเลยนะเงินทั้งนั้นนะครับผมจะบอกให้พวกนี้มาเนี่ยแบบบนมันถลุงเงินเป็นว่าเล่นเลย นะกินดีอยู่ดีทั้งโรงแรมอาหารการกินท่องเที่ยวเช้ามาเขาจะเที่ยวนะบ่ายเขาจะพักผ่อนเย็นกินนอนโอ้ฟังเพลงอะไรของเขาอะนะเป็นอย่างนั้นนะ สนุกครับครับท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยดูเนื้อ เนื้อ นี่ ดูเนื้อกุดสลาดว่าต้มยำเนื้อขาวนุ่มนะโอ้โหเนี่ยดูนะนี่ดูเนื้อนะครับนี่อร่อย
เดินทางกลับฝั่งแล้วนะครับต้องรีบเอาเรือขึ้นนะครับ ฮ่าฮ่า คลื่นนิดหน่อยนะครับขากลับ
ให้ดูนะครับเนี่ยปลาที่ยิงมานะครับ ซ้ายก็จะมั่วเต็ม
ก็วันนี้ก็ได้ปลาที่ยิงมาเดี๋ยวถ่ายดูตอนท้ายลงเรือนะครับ อ่ะและแล้วลิเกหรืองิ้วโรงเล็กๆของผมก็เป็นการจบอีกทริปหนึ่งนะครับเป็นทริปดำน้ำนี่พระเอกของผมวันนี้ <laughs> น้องเต๋อผู้ช่วยยิงปลาแบบเด็ดมากมีแต่กุศลาดเนื้อๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ